เฮ้ยนอนลง
เอา
นอนลง
เอาลงมา
เฮ้ยนอนลง
ไข่ย้อยของเราก็ จะเฝ้าช้างอยู่ที่นี่ทั้งคืนนะครับ จะอยู่บนหลังช้างคอยตบยุงให้ช้างนะครับ
จะอยู่บนหลังช้างเนี่ยครับเป็น เป็นช้างเชือกแรกนะครับ ที่ผมได้ขึ้นนะครับผมคนเราจะไม่ลืมครั้งแรกเสมอนะครับ ครั้งแรกของคนเราจะจำได้นะครับผม
เออ ครั้งแรกอะไรบ้างครับคือครั้งแรกครับ
โอ้ครั้งแรกมีหลายอย่างครับผม
อ๋อ
ผมก็กำลังจะลงแล้วครับ
บอกมันเลยบอกนอนลง
อ่ะนอนลงแล้ว
นอนลงนอนลง
เฮ้ยนอนลง
เอา
นอนลง
นอนลงมาดินอนลงแล้ว
นอนลงนี่นี่
อืม
นอนลงนี่นี่ นั่งลงนอนลง
จับลงแล้ว เออมาดูครับช้างไม่ให้ลงนะครับ จะได้ลงไหมครับวันนี้ครับ กลางคืนนะครับวันนี้ครับ อ่าในสุดก็ลงแล้วนะครับ ไป
ลงได้แล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
นี่ครับผมก็
ครับ
เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ขี่ช้างเลยนะครับผม
เออ
ก็จะแบบว่า ผมรู้สึกก็ว่าจะแบบเสียวๆนิดนึงนะครับ หัวใจแบบเต้นตึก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 เลยครับกลัวน้ำค้างไม่ให้ลงนะครับผม
โอ้โหยิ่งกว่าเจอรักแท้ในครั้งแรกใช่ไหม
ยิ่งกว่าเจอรักแท้เลยครับ เจอรักแท้หัวใจผมก็เต้นแบบตึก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 เหมือนแบบว่า
อืม
ดูเลยครับ
อ่ะ
วันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว เราจะมาชมในคลิปหน้า คลิปเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับอ่ะ
โอ้